การบำเพ็ญทางด้านธรรมะก็เช่นเดียวกับเราทํามาหายเรื่องชีพทําการค้าขายหรือกิจการต่างๆของเราแต่กิจการต่างๆนั้นมันมันก็ไม่แน่นะหากทาให้ผู้ทําได้มีความเพลินเช่นการค้าขายายิ่งมีรายได้มากเพียงไรก็ยิ่งทําให้ผู้ค้าขายนั้นมีแก่จิตใจแก่จิตแก่ใจ ก็เพลินดูดดื่มมีความอุตส่าห์พยายามที่ต้องทำมีจิตใจฝอกไฟอะไรที่มาทั้งสี่ก็ไปรวมมีที่นั่นเหมือนกันคือพอใจในงานของตนเองเพราะเห็นผลลายได้ปรากฏขึ้นมาเป็นลําดับลัาบําบการปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกันไม่มีอะไรผิดกันแต่ผลปรากฏภายในจิตใจเท่านั้นไม่ได้ปรากฏออกมาเป็นด้านวัตถุเช่นเดียวกับกงานทั้งหลายมีการค้าขายเป็นต้น อันหนึ่งเป็นงานจิตใจเป็นงานทางด้านจิตใจเป็นผลที่เกิดขึ้นทางด้านจิตใจรู้เห็นอยู่ทางด้านจิตใจอันหนึ่งเป็นด้านวัตถุขวนขวายทางด้านวัตถุปรากฏรู้เห็นได้มาเสียไปทางด้านวัตถุแต่ยังไงก็ตามเมื่อมีผลรายได้ปรากฏขึ้นจากงานนั้นนั้นแล้วผู้ทําก็เป็นเหตุให มีความดุดดื่มหรือพออบพอใจขยันหมั่นเพียรต่อกิจการนั้นไม่มีความคิดอ่านใจกลองไปด้วยความพอใจงานทางด้านธรรมะก็เช่นเดียวกันผู้ทําการค้าขายที่แรกเขออยายอมไม่ค่อยทราบเอามีขาดทุนบ้างเป็นธรรมดาบางทีก็เสียถ่าเสียกีให้ลูกค้าบ้างอะไรบ้าง ที่มีความผิดพลาดไปมากน้อยอย่างไรนั่นมันก็กลับมาเป็นครูเครื่องท่าสอนตนเองให้มีความฉลาดและอุดช่องโหว่เข้าไปโดยลํำดับต่อไปก็มีความรอบพออและทานกับเหตุการณ์ทางด้านธรรมะก็เช่นเดียวกันการปฏิบัติที่แรกผลไม่ค่อยปรากฏเพราะเราาำัน้นตีนเนี่ยใส่เข้าไปปุ่งตั้งปุ่งตั้งสติไม่ทราบเปไ็นไงปัญญาไม่ทราบเป็นไงเห็นท่านเดินยังกรมก็เดินกับท่านนั่งภาวนาก็นั่งกับท่าน เห็นท่านทำาก็ทําแต่อาการของจิตที่ท่านทํางานนั่นแสดงในงานนั้นเราไม่มองเห็นเห็นแต่กิิยาภายนอกคือเดินจงกรมนั่งสมาธิเป็นต้นเราจึงไม่ทราบวิธีการกอันนี้ก็เรียกว่ามีผิดมีพลาดเป็นธรรมดาผลไม่ค่อยปรากฏทำมาผิดจากหลักนั้นแล้วผลก็ไม่ค่อยจะปรากฏเราก็ทําให้สองขี้เกียจเพราะไม่ปรากฏผลรายได้ขึ้นมา เลยนะการอบรมจากครูจากอาจารย์โดยสม่ำเสมอสิ่งที่เราไม่เคยรู้หรือสิ่งที่เราผิดพลาดไปก็ทําทให้ระลึกได้ว่าเราทําอย่างนั้นผิดไปท่านสอนในนี้เป็นความแน่ใจเป็นความมั่นใจเราก็พยายามนําวิธีที่ท่านสอนโดยทางที่ถูกนั้นเอาไปย,ยึดปฏิบัติดําเนินตามผลก็ให้ปรากฏขึ้นมาหนักนี่เรียกว่างานทางใจการเดินจงกรมนั้นเป็นอียบทหนึ่งของส่วนร่างกาย การนั่งสมาธิก็เช่นเดียวกันแต่งานของจิตจริงๆนั้นคือกิริยาของจิตที่คิดอ่านตรตรองหรือกำหนดหน้าที่การงานของตนให้อยู่ในช่องทางไม่ผิดจากไปนอกรูนนอกทางนี่ชื่อว่างานของจิตเช่นขั้นเริ่มแรกเรากำหนดพุทโธก็าาาต,าตามอนาปานติก็ตามมีสติระลึกรู้อยู่กับงานของตนนั้นเท่านั้นนี่เรียกว่าเราทำงานในวงเฉพาะยังไม่กว้างขวางพอยังไม่ทราบไม่สามารถสติปัญ,ญญายังไม่พอ ก็ต้องทําตามจุดเฉพาะนี้ก่อนเมื่อตั้งนาตั้งตาทําทโดยเฉพาะไม่คาดหนา้าคาดหลังอดีตอนาคตให้มีปัจจุบันเป็นจุดที่ทํางานใจก็ย่อมได้รับความสงบเมื่อใจรับความสงบผลก็ปรากฏขึ้นมาว่าเป็นความสุขความสุขที่เกิดขึ้นจากใจสงบเป็นอย่างนี้นานเริ่มทราบแล้วผลของงานเริ่มปรากฏขึ้นมาแล้วหันั่นก่อนเดจพยายาม แล้วเป็นเชื่อแห่งความเชื่อความนงสัยขึ้นมาเพราเป็นสายทางอันหนึ่งที่จะให้มีการติดตามผลงานของตนที่ผ่านมาแล้วนั้นให้เป็นผลงานขึ้นในปัจจุบันอีกในวาระต่อมาต่อมาเป็นลำดับในวาระต่อไปเป็นลำดับนี่เรียกว่าง,งานของจิตและผลงานของจิตในขั้นนี้ แล้วการทําอยู่โดยสม่ําเสมอด้วยความตั้งใจสําคัญที่ความตั้งใจสําคัญที่สติไม่ไม่ขึ้นอยู่กับว่าเราเคยทํามาหลายปีหลายเดือนเราเคยเป็นครูเป็นอาจารย์คนเราเคยเรียนมากศึกษามากเราเคยได้ยินได้ฟังมามากไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับปัจจุบันธรรมในขณะที่ทําอย่างเดียว แล้วไม่ขึ้นอยู่กับคาว่าเราโง่เราช่ลาเรื่างนี้ไม่ขึ้นทั้งหมดแต่มาขึ้นอยู่กับวงเฉพาะคืองานที่ตนทําในนั้นในขนาดนั้นทัตติได้อยู่กับงานนั้นหรือไม่มีความสืบต่อกันประการใดบ้างหรือขาดวักขาดตอนไปอย่างไรบ้างนี่เราสังเกตอตรงนี้เรียกว่าเป็นผู้ประกอบงานโดยความสืบต่อความพิพจารณาคือความมีปัญญารอบอยู่ ตามฐานะแห่งปัญญาของเรานี้มีสติคุณในงานเอาขั้นสติสักก่อนว่ามีสต,ติระลึกรู้อยู่ในวงงานของเราเท่านั้นเมื่อการทําอย่างนี้นั้นผลไม่รู้ละไม่ค่อยจะผิดกล้าไปถ้าผิดจากที่ว่านี้ไปแล้วไม่ค่อยได้ผลยังที่ ไปทินงกับสิ่งนั้นไปอิงกับสิ่งนี้อยู่นี่าการศึกษามากรู้มากมีที่อ่านใจตรองอะไรสำนองนั้นอันนี้ให้ใหยกเว้นทั้งหมดในขั้นรื้อแรกจะนําเข้ามาสนใจไม่ได้จะทํางานในวงปัจจุบันนี้ให้เสียไปเมื่อได้ทําจนปรากฏผลขึ้นมาครั้งนี้ครั้งนั้นหลายครั้งหลายหนแล้วความคล่องแคล่วของจิต ก็จะเริ่มปรากฏขึ้นมาคำว่าความคล่องแคล่วหรือความทานานของจิตนี้นั้นไม่ได้เป็นความคาดหมายของผู้ทำความคาดหมายเอามาใช้ในวงปฏิบัตินี้ไม่ได้เลยพูดง่ายๆเอาอย่างนี้เพื่อเป็นที่เข้าใจสําหรับท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายต้องเป็นเรื่องธรรมชาติทานานก็ปรากฏความคล่องแคล่วในตัวเองไม่ใช่ทานานด้วยความคาดความหมายสติเร็วยังไงบ้างช้าอย่างไรบ้าง ปัญญารวดเร็วหรือชา้าอย่างไรบ้างมีความละเอียดละออยนนอ,ยะอ,ยอย่างไรบ้างขณะที่กําหวดจิตอารมณ์ก็จิตมีส่วนหยาบส่วนละเอียดอย่างไรบ้างในวันนี้ในขณะน,นี้สติรู้อยู่เสมอนี่ให้นี่เรียกว่าไม่คาดไม่เดารู้โดยหลักธรรมชาติถ้าสติจะทันกันก็ให้ทันในหลักธรรมชาตินี้เมื่อความทนานของ ของสติมีแล้วสติจะทันในในหลักธรรมชาต,ติของตัวเองตัวเองของตัวเองตัวเองเลื่อยไปเลื่อยไปนี่ชื่อว่าถูกต้องตามหลักการปฏิบัติในวงปฏิบัติที่ท่านปฏิบัติการจิดเมื่อได้ดำเนินไปตามกรอบแห่งธรรมที่ถูกต้องหรือในวงแห่งการปฏิบัติที่ถูกต้องย่อมจะปรากฏผลขึ้นมาเลยเลยแต่เคยมีความ่สาูสส้านุบมาขนาไหนทยศขนาดไหนก็เถอะ ความประยชนั้นเป็นเรื่องของก,กิเลสเราก็ทราบกันและการดัดพยศนั่นก็คือธรรมเวลานี้เราเราบำเพ็ญธรรมเพื่อการดัดกิเลสดัดความพยศเหล่านั้นนะเมื่อ,อกําลังพอกันแล้วความพยศนั้นมันก็ลดตัวของมันลงไปเองถ้าติดปัญญาก็ค่อยทันกันไปโดยลำดับนีน่เรียกว่างานงานของจิต ผลแห่งงานได้จากความสงบร่มเย็นเป็นสุขมีความคล่องแคล่วภายในใจิตใจคล่องแคล่วด้วยสติคล่องแคล่วด้วยปัญญาคล่องแคล่วด้วยทําความภาคเปลี่ยนไม่อิดอาเหนื่อยหน่ายเพราะผลเป็นเครื่องดึงดูดจิตใจให้มีความขยันหมั่นเพียรนี่เป็นผลตอนหนึ่งระยะต่อไปก็เอื้อมแรกขึ้นไปเรื่อยๆเส้นเดียวกบเด็ด ค่อยโตขึ้นมาโตขึ้นมาเพราะการบำรุงรักษาโดยถูกต้องจิตใจเมื่อได้รับการบำรุงรักษาโดยถูกต้องอยู่โดยสม่ำเสมอก็จะแสดงความคล่องแคล่วแก้วกล้าหรือมีความชำนิชำนาญผลที่ปรากฏก็คือความสงบร่มเย็นปัญญาที่จะสอดส่องมองทะลุปัญญาแง่ต่างๆซึ่งเคยไม่เคยรู้เคยเห็นไม่เคยสอดส่องไม่เคยเข้าใจก็จะค่อยจไปโดยเรื่อยลำดับๆสิ่งที่มีอยู่ที่ผ่าน ใาห้หูใช้ตาใ่ตลอดเวลาแต่ไม่มีไม่ไปสะดุดสติปัญญาให้รับทราบให้ค้นคว้าให้พิจิพิจารณาให้เข้าใจก็จะรับทราบเพราะจะเข้าใจทั้งทางนอกทั้งทางในจะวิ่งเข้ามาเพราะอำนาจของสติปัญญาเป็นเครื่องจะทําให้รับทราบจะเป็นเครื่องให้เข้าใจในสิ่งทั้งหลายมีานเรียกว่ารู้ในหลักธรรมชาติแห่งธรรมทั้งหลายที่มีอยู่ทั่วไปทั้งภายนอกภายในเต็มโลกเต็มต้องสาร นี่ก็เรียกว่าการทํางานเรียกว่าผลของงานเป็นลําดับลาดับจะไปอยู่ในสถานที่ใดก็ตามงานนี้ไม่ลดละผู้ปฏิบัติงานเรียกว่าอริยทรัพย์คือทราบภายในถึขวาอยู่ภายในตัวใ,ใจของตัวเองจะอดจะอิ่มลําบากลําบนอยู่ที่ร่มไม้ภูเขาในตามถาม้ำตามซอกเขาที่ไหนก็ตามงานอันนี้เป็นเป็นงานที่ทําอยู่ใน สถานที่นั้นๆไม่ลดละความท่าเพียนผลที่จะพุนได้รับก็ต้องเป็นไปโดยลำดับัๆเดี๋ยวอริยะผลค่อยปรากฏขึ้นมาเมื่อสติปัญญามีความสามารถแก่กลา้าเขาจะออกค้นตามล่ากิเลสที่นี่กิเลสไปเที่ยวยุ่งวุ่นวายกับเรื่องอะไรไปเที่ยวกวาดเที่ยว ต้อนอะไรมาผูกมามัดตัวเองมาให้ตนเองเป็นผู้แบบผู้หามเป็นภาระให้กดดปวงมากมายได้จากประานเป็นผู้ไปเที่ยวยึดถือมาที่เหลือก็ตามล่าขึ้นตามล่าคือตามค้นคว้าให้ทราบเหตุทราบผลว่าสิ่งนั้นคืออะไรแล้วไปหลงรักหลงชังหลงจิตกับสิ่งนั้นเพราะเหตุใดอันนั้นคืออะไรค้นดูให้เห็นสภาพนั้นโดยชัดเจนด้วยปัญญาแล้วก็มาทราบความ คินของตอนอีกว่าเป็นผู้หลงสิ่งนั้นเพราะตนเป็นผู้พิจารณาให้รู้แล้วก็มาทราบโทษแห่งความเป็นขอหงตนโดยลำหนักลำหนักหนึ่งการพิจารณาในแง่อื่นก็ตามที่จะมาผัดสัมผัสทางหูเขาตําหนิเราหรือเขาตําหนิใครก็ตา,ามเขาชมเราหรือชมใครก็ตา,ามความติความชมนั้นเป็นธรรมเป็นโลกธรรมหรือเป็นธรรมหนึ่งอันหนึ่งที่จะเป็นเครื่องสะดุดใจให้เราพิพจารณารู้ ตามความจริงแล้วปล่อยวางไว้ตามธรรมชาติแห่งความตมิจติดชมของสิ่งน,นั้นๆหรือของคนนั้นๆนี่เราได้สติปัญญาโดยลำดับเลยมีเรียกว่าเราเรียนให้รู้ความจริงทางตา,าเห็นอะไรพบอะไรเข้าพิจารณาหูทางจมูกทางลิ้นทางกายที่สัมผัสเรื่องอะไรใจปรุงแต่งเรื่องอะไรเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องอดีตเรองอนาคต ตลอดถึงปัจจุบันที่ตุงแต่งขึ้นมานี้ตุงแต่งเรื่องอะไรเป็นเรื่องอดีตรหรือเรื่องอนาคตเรื่องดีหรือเรื่องชั่วมันจะค้นคว้ากันโดยลำหนักลำหนักนี่ชื่อว่างานงานของจิตผลที่จะพึงได้รับก็คือความเข้าใจแล้วปล่อยวางสิ่งที่เคยนหนักห่วงถ่วงจิตใจมาโดยลำหนักเป็นเวลานานแล้วค่อยปล่อยวางลงได้ด้วยอำนาจของสติปัญญาเพราะความเพียรเป็นเครื่องหนุหนหลัง แลวทราบโดยลำดับลำดับเช่นนี้นี่ก็เรียกว่าผลของงานสติปัญญามีความสามารถหรือมีความแกล้าหาขนาดไหนงานก็ยิ่งกว้างขวางออกไปคือกว้างขวางหมายถึงว่าเท่วตามต้อนตามลากที่เลสที่เรศคืออะไรก็คือความสําคัญออกไปจากความสําคัญหมายของใจนี่เองนี่เองแต่ถ้าเราจะว่าความสาคัญนั้นสาคัญหมายนี้เป็นกิเลสอย่างเดียว มันก็ไม่ทั่วถึงมาละเอียดต้องไปเปิดเผยอันนั้นให้มันเห็นซะก่อนเช่นมีสิ่งปิดบังไว้ในภาชนะไหนก็ตา,ามย่อมจะเกิดความสงสัยแล้วเป็นอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นได้ฉันต้องไปคลี่คลายนั้นดูให้ดีละเอียดถี่ถ้วนให้จิตได้เห็นว่าเปิดออกมาแล้วมีอะไรอยู่ในนั้นไม่มีอะไรเนี่ยแล้วใครเป็นผู้สมคัญว่าสิ่งนั้นมีสิ่งนี้มีและเกิดความสงสัยและไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นก็คือใจน่เมื่อ ปเปิดเผยให้ใจดูแล้วใจก็หายสงสัยแล้วถอนตัวกลับมาถอนตัวกลับมาเนี่ยที่ท่านใพิจารณาสิ่งภายนอก <S 2> <S 2> <S เพื่ออย่างนี้เองพิจารณาภายนอกแล้วก็ทราบเรื่องภายในพิจารณาภายนอกแล้วก็ทราบเรื่องภายในถ้าเราจะพยายามให้ทราบแต่เรื่องภายในโดยพิจารณาภายนอกสิ่งที่มีความสงสัยอยู่ภายนอกก็คือจิตมันก็ลงไม่ได้มันถอนตัวของมันไม่ได้เมื่อได้เห็นชนัดเจนแล้วมันก็ถอนของมันมาเอง,งจึงต้องมีทั้งภายใน,านภายนอกเป็นเครื่องประกอบกันไปโดยลําดับ ของการพิจารณาอันนี้เมื่อพิจารณาภายนอกจนตลอดทั่วถึงทราบอย่างกระจัดแล้วไม่ต้องบอกเ,อเรื่องความปล่อยวางแล้วการที่จะไปสนใจกับสิ่งนั้นๆภายนอกมันก็ปล่อยให้มันเองไม่สนใจมีความสัมผัสหรือด,ดูดดื่มอยู่ในจุดใดการจะพิจารณาเข้ามาพิจารณาเข้ามาที่นี่ก็กลายเป็นวงแคบเข้ามาแล้วที่แรกมันกว้างปัญญาในขั้นหนึ่งเหมือนกระทกโลกธาตุจะหวั่นไหว เพราะปัญญามันวิ่งถ้าเต็มที่กว้างขวางมากมายลึกลึกก็ลึกสูงก,ก,ก็สูงกว้างก็กว,ว้างไปที่ไหนมันพิจารณาไปหมดด้วยความรื่นเริงด้วยความเพลิดเพลินด้วยความสนใจอยากรู้อยากเห็นสิ่งน,นั้นๆเมื่อรู้เมื่อเห็นแล้วก็ปล่อยวางไปโดยลําดับลาดับแล้วถอนเข้ามาถอนเข้ามาเนี่ยพูยยังไงตามล่าที่เหลืของตัวเองนั่นแหละซึ่งมันไปเที่ยวซุ่มซ่อนอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนี้ จนกระทั่งรู้แจ้งเห็นจริงแล้วถอนตัวเข้ามาถอนตัวเข้ามาเอาในวงธาตุวงขันก็พิจารณาเข้าไปอีกเช่นเดียวกันเมื่อปัญญาได้ตอดเข้าไปในตรงไหนได้แทรกเข้าไปตรงไหนความจริงความรู้ความเข้าใจมันจะต้องเกิดขึ้นโดยลำหนักลำหนักเข้าใจที่ตรงไหนก็ปล่อยวางกันไปเนี่ยถ้าเรียกว่าฆ่ากิเลสก็ถูกถเรียกว่าล่ากิเลสก็ถูกแล้กวก็ขุดค้นสิ่งที่ลี้ลับอันทําให้ใจต้องใสขึ้นมาให้ใจได้รู้ได้เห็น แล้วหายสงสัยก็ถูกแล้วแต่เราจะพูดอย่างไรเหล่านี้เรียกว่าทํางานและเรียกว่าผลของงานด้วยกันทั้งนั้นในทางด้านปฏิบัติผลของทมงานของทรเกินกระทั่งสติปัญญามีความคล่องตัวนำที่เคยพูดแล้วหมุนตัวเป็นเกลียวทั้งวันทั้งคืนมีความรุ่นเริงมั่นถึงด้วย งานและผลของงานที่ได้ก็เ,เหมือนกับเศรษฐีที่เลินในรายได้เองอยู่ที่ไหนก็เพลินคิดป็นอยู่ตลอดเวลาวิ่งเต้น,นขนควายิาง่งื้อยเนี่ยเศรษฐีมันยิ่งมีความขายันคนจนเท่ายิ่งขี้เกียจเนี่ยผ,ผิดกันนะเศรษฐีแทนที่จะนั่งจะนอนสบายสบายเพราะอะไรก็มีอยู่แล้วโดวยสมบูรณ์ไม่เป็นอย่างนั้นพอยิ่งวิ่งเต้น,นขนควายิ่งขยันหมั่นเพียรคนที่จนแทนที่จะวิ่งเต้นขนขวายก็ให้ ได้ามากองเขียบกับขี้เกียจหนักจูกปฏิบัติก็เหมือนกันนักธรรมะแต่ยังไม่รู้ไม่เห็นอะไรแล้วกับขี้เกียจพอรู้พอเห็นพอเข้าอ,อกเข้าใจเข้าไปบ้างก็เ,เพิ่มความขายันหมั่นเพียรขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งรู้เข้าอ,อกเข้าใจลึกซึ้งเท่าไรยิ่งมีความขายันหมั่นเพียรเป็นกับตาก็ไม่ว่าขอให้รู้ให้เห็นขอให้ได้ให้ถึงนั้นมันหมุนมันไปเองพอจนกระทั่งลงทะเลหลวงจะตูมหมดสมุด,ดนะ่ะเดี๋ยวลงทะเลหลวง นันมันก็หมดปัญหามันเองเรื่องความภาคเพียนที่หมุนตัวเป็นเกลียวทรีย่าธรรมจักนั่นก็หยุดเองจะหมุนไปไหนสิงที่จะหมุนกระฟาดจะฟันมันแหลกไปหมดมันก็มีอะไรที่จะหมุนกระฟาดจะฟันกระฆ่ามันจะแก้เพราะมันแก้หมดแล้วนี่เรียกว่าผลสมบูรณ์อริยผลโสดาปัตผลสกิทาคามีผลอนาคามีผลอรหัสตาผลก็ขึ้นไปโดยลําดับลำาน่หน่ะถึงผลสุดท้ายก็ นิพพานสมบัติเนี่ยนะอาหารตะผลกับนิพพานสมบัติไม่มีอะไรผิดแปลกกันเมื่อถึงขั้นอาหารตะผลโดยสมบูรณ์แล้วก็คือนิพพานสมบัติโดยตรงนี่สมบัติของท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายมีผลประดยลำดับลำดับเนี่ยงานอันนี้เป็นงานทางด้านจิตใจเป็นงานรื้อถอนกิ่งที่ลกลุงรังอยู่ภายในจิตใจให้ออกในจิตใจมีความสว่างกระจ่งางแจ้งออกมาโดยลำดับลำดับ ฉายแสงมาตามคุณภาพของตนที่เป็นสิ่งที่มีคุณภาพมากโดยธรรม,รรมชาติของจิตแต่พอถูกปกคลุมหุ้มห่อไว้ในด้วยสิ่งที่หาคุณค่าหาราคามาได้ด้วยสิ่ง,กงปกปลวกโซมงจึงต้องกำจัดตัดเต่าสิ่งเหล่านี้ออกด้วยอำนาจแห่งธรรมทำแก้ทิเลสเมื่อแก้กิเลสแล้วทำฝ่ายผลก็สแสดงตัวขึ้นมาได้แต่จิตที่บริสุทธิ์เต็มที่นี่เป็นผลแห่งการปฏิบัติ มีเป็นผลแห่งงานทางด้านธรรมะที่ผู้ปฏิบัติทั้งหลายได้ดำเนินมามีพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกท่านเป็นประธานเป็นผู้ดำเนินมาก่อนจนกระทั่งถึงพวกเรางานนี้ก็ดำเนินไปตามแบบที่เราที่ท่านเคยดำเนินเราดำเนินตามท่านอย่างนั้นไม่ผิดเพราะงานแกจกิเดสไม่มีอะไรผิดกันกิเดสเป็นประเทเดียวกันกับอยู่ในหัวใจของเราการแกจกิเดสจึงต้องเอาเครื่องมืออันเดียวกันคือมัชฌิมาปฏิบาัตาิและแต่ความถนัดของ ผู้นั้นจะมีกระดิกนิสัยหนักมาในเอามาปุดมาค้นเอามาใช้ใเกิดประโยชน์แก่ตนแต่รวมอยู่ในหลักมัทิติมาอันเดียวกันผลที่ผลได้รับก็คือความลุดพ้นไปโดยลำหนักลำหนักจนกระทั่งถึงลุดพ้นได้โดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรเหลือนี่คือผลโดยสมบูรณ์ในทางด้านธรรมะเรียกว่าอริยผลที่เกิดขึ้นจากการกระทําทางด้านจิตใจจึงขอให้ท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายนำมนันมาุิจานณา ให้ปรากฏขึ้นภายในจิตทั้งตนดังที่กล่าวมานี้ยึงขอย้ยจิตเพียงเท่านี้เหข้ามามากกับน้อยเรื่องอะไรกระซิดขึ้นมามเหมือนกับคนพูดอยู่ภายใน,นอย่างท,ท,ที่ท่านอาจารย์อาจารย์ชอบที่ว่าเสือประดังกันอนี้ทั้งข้างหน้าข้างหลัง นี่นกาลังฉากขานั่งกําลังฉาคือเสือทั้งสองตัวนี้มันเคยกินคนแล้วมันรู้วิธีกินคนนี่นะจะให้ระวงังทางไหนบ้างเนี่ยมันเข้าป้อมกันเนี่ยเขาบอกแล้วว่าเสือพวกนี้มันเคยกินคนเป็นประจำร้านสธตว์ปิดป,ประกาศปากดงห้ามตั้งแต่วันเที่ยงตั้งแต่วันเที่ยงแล้วห้ามผ่านห้ามผ่านตรงนี้ห้ามเข้าไป ผ่านตรงนี้คือถ้าจะไปทางอื่นนะั่นน่ะเขาห้ามแต่สำหรับชาวบ้านเขาก็รู้แล้วจะ่ไหมจะฮะกินเท่าไรนะี่เขาก็เป็นอันหนึ่งนั่นไอ้ผู้ที่จะเดินทางตามทางนี้็นกระทั่งถึงทะลุไปที่อื่นเขาปิดประกาศห้ามตั้งแต่วันเที่ยงแล้วห้ามไปคือจากตั้งแต่ัเที่ยงวันไปจนกระทั่งถึงกลางคืนนั่นนะ่ะมันจะไม่ทะลุดงนี้เนื้อเสือพวกนี้มันเคยหากินคนโดนประจำเวลากลางคืน,นออกมา ก็เป็นท,ท่านอาจารย์ชอบนะอ่าไอ้เอง้วยเนี่ยพอเสือมันฉางมาจริงแล้วนั่นท่าน้าน,านกอกเนี่ยอ่าเราคงจะยังไงว่ายังไงล่ะมันนี่วะพอเราจนกอกแล้วมันเข้าเพราะเคยเข้าอยู่แล้วกิ่นเนี่ยไม่มีอะไรพึ่งเขาพึ่งตัวเอง ตัวเองก็หมายถึงทำมันภายในนั้นท่านบอกกำหนดเลยทันทีคือมันจนกรอกแล้วท่านนั้นก่อฉากฉากท่านนี้ก็ฉากฉากบางนีท่านนั้นก็ฉากมันมันจะให้จังหวะพร้อมๆกันน่ะ่ยานก็เถือเทพผมรู้แหละคือเทพบรนดาลใจก็ได้นี่มันหลายอย่างนะพอเห็นท่า ็นมุมจริงเข้ากำหนดจริงคือท่านปล่อยหมดไอเรื่องทางโน้นทางนี้ท่านปล่อยหมดเนาะจิตเข้าพอกกำหนดอันนี้นนจิตก็ขยับลงไปเลยทันทีแต่มันยังไม่ถึงที่เห็นเหรอเขาขยับลงไปแล้ว,ลวก็ผุดขึ้นมาหนังที่ตอนน้ำคันเนี่ยผมว่าเสือทําอะไรไม่ทําอะไรไม่ได้ไม่ต้องกลัวนังฟังสิอันนียที่เป็นเรื่องอัศจรจันน่ะเสือทําอะไรไม่ได้ไม่ต้องกลัวเพราะว่ากําหนดเพราะว่างท่านพับลมปุ๊บคราวนี้หายเงียบหมดเลยมันมีอะไรทั้งสิ้น คือความตัณหาอารมณ์อะไรทั้งหมดที่เกี่ยวกับเรื่องสมมุติต่างๆภายนอกไม่มีอะไรทั้งหมดแม้แต่ร่างกายไม่มีเลยตาเขาจะตั้งหลายชั่วโมงนี่ร่างกายก็หายเงียบในความรู้สึกไม่มีอะไรเลยน่เวลามันจนกว่ามันลงได้เต็มที่นั้นจนกระทั่งจือมันถอนขึ้นมาก็ไม่ทราบเมื่อกี่ชั่วโมงไปเจินไขที่โคมไฟนั่น ที่หิวอ,อยู่นี่มันก็มีไฟอยู่นั่นท้าทที่หิวเดินทางทุนนี่ทันงๆยืนหิวอยู่นั่นกดก็แบบบาก็จะพายบาบานั้นก็แบบกดก็อยู่อย่างนั้นเดินยืนอยู่อย่างนั้นธรรมดาเนี่ยอันนี้ก็หิวอ,อยู่นี่นแล้วจิตมันก็รวมม็อยู่งั้นน่ะมันไม่พาหกพาล้มไปไเลยฮะยืนเอียวยืนเอียวยืนยืนอยู่ง,งั้นเลยเนคิดดูสิไม่หกไม่ล้มทั้งๆท,ที่ไม่รู้สึกตัวเลยขนาดนั้นมันความความรู้สึกตัวนั้นน่ะ ว่าตัวมีนะมันหมดว่างั้นเถอะมันหมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเสือว่าอะไรทั้งนั้นมันหมดแม้แต่ร่างกายที่เป็นส่วนเฉพาะตนนี้มันก็หมดในความรู้สึกมันยังยืนได้นี่ดูดิมันอย่างที่ท่านนั่งภาวนาเอเหมือนกันยังข้โยธรรมบัตรนี่เจ็ดวันนี่เด็กข้าวโยธรรมบัตรเจ็ดวันเนี่ยท่านล้มมาไหนไม่ได้ล้มนีก็อยู่งั้นอันนี้ก็ทรงตัวตามธรรมชาติขังมันอันนั้นกระทรวงตามธรรมชาติ พอจิตถอนออกมาแล้วพุงม,มามารู้สึกตัวพอพอรู้สึกตัวแล้วอะเรื่องอะไรอะไรเป็นปกติทัก็เลยนั่งลงแล้วเอาไม้เอาไม้ติดฟปมาสีจุดเทียนที่จุดเทียนไหแล้วมองไปไหนไม่เห็นเสือไม่เห็นตักตัวอาไอย่างนเนี้ยอะไรก็มันมันมีอะไรเ,เลยกันเหรอแตกอัศจันย์ที่ตรงที่ ยืนอยู่นั่นเองแล้วจุดไฟนปแล้วหลังก็มองโน่นมองนี่ทีนี้เสือที่เคยกลัวแต่ก่อนมันเลยกลับเป็นอะไรทั้นพูดมันพูดไม่ถูกมันเป็นมิตรเป็นสหายเป็นอะไรอย่างซึ้งเลยวะงั้นนะท่านว่านะแล้วอยากจะพบมันอีกทีนี่ไหมไม่เป็นเสือแล้วอยากพบเพื่อนอยู่แล้ท่านว่างฟังดินี่แหละทำแล้วเสือก็ไม่ทําอะไรได้เลยมันไม่ทําเลยไม่ทราบปัญหาตรงไหนแล้วนี่ ทั้งท่านคือมันฉากฉาวอยู่ห่างประมาณสองวาน้าตัวละสองวาเท่านั้นเองมันฉากฉาวฉาบพวกนี้ฉาบนี่คือเสือพวกนี้มันเคยกินคนมันรู้วิธีกินเนี่ยมันต้องเข้าพร้อมกันเลยไม่มีทางหลบแปลกเสือทำอะไรไม่ได้ไมันต้องกลัวผดขึ้นมาคือคือคือขั้นที่พอผดนะถ,ถ้าขั้นเงียบกินจะไม่มีอะไรผลนะ ขั้นขั้น e. ขั้นเนี่ยขั้นขัขน Somehow, ideas ideas. ้น <may> ท <out> ี่พอนั้นได้นี่ถ้าว่าเรียกว่าสมาธิก็เป็นบุญจาระสมาธิที่ออกรู้นั้นรู้นี้เนี่ยอันนี้มันผุดได้หรือบิจิตธรรมดาที่มีฐานอยู่แล้วนั้นถุกได้ธรรมดาอันนี้ไม่มีปัญหาอันนี้เร็วกว่านั้นอีกคือเป็นเรื่อยๆอันนี้คือจิตจิตที่เป็นพื้นธรรมดาของจิตเนี่ยเป็นพื้นหมายถึงพื้นของธรรมของจิตมีอยู่ในนั้นแล้วว่างั้นเนะถ้าจะจิตธรรมดาเหล่านี้หมายถึงท่านมีพื้นเพลงท่านอยู่เป็นปกติ ถึงจะรวมไม่รวมก็ตามอันนี้ผุดขึ้นได้ไม่เลือกการอี๋ยวเรต้องโบลงไปอีกผุดขึ้นมาอีกนเป็นเรื่องที่แปลกละเอียดถ้ามันเป็นสังขานมันก็ไม่ใช่ไม่ปรากฏว่ามันตรงแต่ยับขึ้นมาคือสังขารเรื่องอะไรมันมันมันมีเรื่องอะไรมันเกี่ยวข้องอะไรมันมันจะมันจะกระเพื่อมตัวมันกระเพื่อมตัวมันแต่อันนี้มันธรรมดา มันไม่ได้กระเพื่อมที่ที่ผุดขึ้นมานั่นอ่ะแม่ทําจิตของเราให้กระเพื่อมเช่นเดียวกับเช่นเช่นเช่นเราปรุงเราแต่งเราคิดนะอันนี้ไม่มีมันขึ้นมาอย่างละเอียดเลยให้ทราบความชัดเจนเช่นยกตัวอย่างเช่นเสือทําอะไรไม่น่้ไม่ต้องกลัวเนี่ยคือแผ่วออกมาเลยทันทีแล้วให้เข้าใจครับก,กับที่ว่าที่เคยพูดเนีย่ย ถ้า <mel od ic 00> มีจุดมีต่อมืนรู้อยู่ที่ไหนนั่นแหละคือตัวพบอันเดียวกันเนี่ยถ้ามีจุดมีต่อมันรู้อยู่ไหนอยู่ที่ไหนนั่นแหละคือตัวพบเนี่ยมันก็อันเดียวกันเหมือนกันนี่หวังนั้นเถอะคือออกมาเฉพาะไม่ได้ไม่ได้ปรุงขึ้นมาเพราะไม่ได้คิดไว้ไอันนี้เราก็ไม่คิดไว่าอันนั้นมันคืออะไรแล้วไม่ได้คิดคาดเอาไว้พอจะไปปรุงอย่างนั้นแม้แต่ขึ้นมาแล้วเรายังงงเลย ที่ธรรมะต่อมคืออะไรนะไม่รู้แค่ทั้งต่อมและจุดขึ้นมาจากจิตใช่ไหมใช่ออกมาจากนั้นนห่ะแต่มันไม่ทําจิตให้กระเทือนนะอันนี้ไม่ทําจิตให้กระเทือนออกมาจากนั้นแหะถ้าไม่เรียกว่าทำได้ไรพูดอย่างนี้ละทำไมมันจะหมดน้ํามันนี่มันล่อนอยู่ไม่ทราบลงได้เมื่อไหร่ก็ลงไปไม่่า่ทำอะไรเหน่รล่อนไปร่อนมาน้ามันหมดแล้วตกไป ตถ้าไม่ใช่ทำแล้วอะไรฉะนั้นมันก็หมดปัญหาทัไไนทีท่านอาจารย์มั่นท่านอ่นไหนเนี่ยคืออันนี้ความความอย่งางทราบไปเลยมันก็มีมีตามจริตนิสัยของผู้ผู้ปฏิบัติคืออย่างทราบไปเลยคือทราบอย่างละเอียดตามเหตุตามผลทราบไปเลยโดยเราไม่ต้องคิดต้องปรุงมันเป็นความซุ้มทราบท่านอะไรอันนี้จะว่าเป็นอะไรปัญญามันมันเป็นส่วนเป็นส่วนจาก ท่านเรียกว่ายานก็หมายถึงอันนี้เองคือมันยังเลยนี่อันนี้อันนี้มันยั่งอันนี้ยานางอุตปานี้อันีปัญญาอุตปานี่มีงานางอุตตปานี่นะฟังสิถ้าว่าเป็นอันเดียวกันท่านมาพูดทําไมว่าปัญญาอุตปานี้อะไรงานนางอุตปานี่ปัญญาอุตปานี่ะใช่ไหมล่ะจาเป็นอะไรจะต้องมาพูดถ้าเป็นอันเดียวกันคือยานหมายถึงความละเอียด ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้วญาวได้เกิดขึ้นแล้วอาลูโกุดปาดิความสว่างกระจ่างแจ้งได้เกิดขึ้นแล้วในธรรมจักรบุรุขเราเนี่ยพูดนะเนี่ยเราไม่มไม่มียาสกงมเดาเอาเนาะพูดสนุกหนึ่งเอา